iPhone 11 มาการจอขึ้นเส้น เป็นเส้นแนวนอนขีดสีดำ สามารถแก้ไขจอเดิมได้ค่ะ แต่จะสามารถแก้ไขจอเดิมได้เฉพาะรุ่น iPhone XR และ iPhone 11 นะคะ ก่อนอื่นจะทำการแกะตัวเครื่อง แยกตัวจอ แกะซิงค์และเซ็นเซอร์ต่างๆ ออกจากจอนะคะ เพื่อที่จะนำตัวจอเข้าเครื่องอัดค่ะ ระยะเวลาในการแก้ไข ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นและระยะที่เกิดเส้นด้วยค่ะนำตัวอะไหล่ต่างๆ ออกจากบนจอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำตัวจอเข้าเครื่องอัดเลยค่ะ ในระหว่างที่ตัวจอเข้าเครื่องอัดอยู่ ช่างจะทำความสะอาดเคลียร์รอบเครื่องรอนะคะ มาซ่อมกับทางร้านจะทำความสะอาดรอบเครื่องให้สะอาดและเอี่ยมที่สุดนะคะ และเครื่องนี้ใช้เวลาอัดไม่นานค่ะ เพราะตัวเส้นไม่หนามากนะคะทำการอัดไปสักพัก ช่างจะทำการประกอบตัวเครื่องนำตัวซิงค์และเซ็นเซอร์อะไหล่ต่างๆ กลับมาใส่ตัวจอเดิมของลูกค้าเลยค่ะ และนี่ช่างก็ได้ทำความสะอาด พร้อมติดซีลรอบเครื่องให้ใหม่แล้วค่ะ รอบเครื่องลูกค้าก็จะสะอาดใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะคะ และก่อนจะทำการประกอบตัวเครื่องนำตัวซีลชั้นที่ 2 ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นทำการประกบตัวเครื่องเลยนะคะ ตัวจอลูกค้าก็กลับมาใช้งานได้ปกติ หายเป็นเส้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ